ต่างสไตล์ต่างมุมแต่หล่อเหมือนกัน วันนี้ครับเราจะพามาดูความแตกต่างระหว่าง MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ หนึ่งจุดเก้า Elegant ปี สองพันยี่สิบสาม ความคุ้มค่า ท่านผู้ชมจะเลือกคันไหน ตัดสินใจได้ในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
พบกับ กอริลล่าคาร์ โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
เรามาเริ่มกับคันนี้เลยครับกับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant ปี สองพันยี่สิบสาม ที่คันนี้นะครับมีไฮไลท์รอบคันเลยครับ น่าสนใจทีเดียวเชียว ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์จำนวนปีนะครับลำดับผู้ครอบครอง เดี๋ยววันนี้มาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันดีกว่าว่าน่าจะสนใจขนาดไหนอ้าวเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าที่บ่งบอกเลยว่าเป็นหน้า MU-X นะครับไฟ bi-beam projector daylight มาครบครับ ถึงแม้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับแต่ฟังก์ชันการใช้งานให้มาครบเลยนะฮะเซ็นเซอร์กะระยะกันชนด้านหน้ามีมาให้ถึง สี่ จุดเหมือนรุ่นท็อปเลยนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้เหมือนรุ่นท็อปเลยนะครับ แต่จะต่างกันตรงที่ ด้านข้างนี้ครับ ล้อให้มาเป็นแบบขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปจะได้เป็นขอบ ยี่สิบ นะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงความนุ่มนวลให้ได้มากกว่ากันแน่นอนครับ ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ พร้อมกับ Blind Spot หรือ บี เอส เอ็ม มีมาให้เหมือนตัวท็อปเลยครับ ตัวนี้ครับที่เปิดประตูนะครับรองรับระบบ Smart Key จากกุญแจของรถคุณนั่นเอง ก็มีมาให้ด้วยเช่นกันครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันครับ ว่าจะมีอะไรพิเศษไปกว่ากันไปชมกันเลยครับ ด้านท้ายของ MU-X คันนี้นะครับสวยแบบนี้อาจละสายตาได้เลยครับ ก็ต้องมาดูตรงนี้เลยครับ ด้านท้ายนะครับมันเหมือนหุ่นยนต์จริงๆนะครับกันชนนะครับเป็นสูงแบบนี้เลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนะครับ มีมาให้ถึง หก จุด มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี กล้องมองหลังมาพร้อมครับ พร้อมกับระบบเปิดฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับสามารถสั่งการเปิดฝาท้ายได้จากรีโมทของรถคุณด้วยนะโอ้เป็นไงล้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความกว้างและความสวยงามในห้องโดยสารกันครับ ว่าคันนี้จะน่าใช้ขนาดไหนกับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant ปี สองพันยี่สิบสาม ครับผม ภายในห้องโดยสารตอบได้คำเดียวครับว่าสวยหรูหรามากนะครับ ได้เป็นเบาะ Full Max สีน้ำตาลนะครับ ภายในตัดสีดำโอ้ดูโดดเด่นเป็นสง่ามากนะครับหรูจริงๆ คันนี้ระบบ control กระจกนะครับ เป็นรูปแบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้ฝั่งคนขับและปุ่มล็อกรถครับพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ มาพร้อมปุ่ม Full Multi Function และระบบ Cruise Control และยังมีปุ่มนะครับ ระบบเปิดประตูไฟฟ้านะครับ มีระบบ Kick Sensor ด้วยนะ ไฮไลท์ที่เลขไมล์เพียง หนึ่ง หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นครับ โอ้โห run-in มาได้แป๊บเดียวเอง หน้าจอมีเดียนะครับ รองรับระบบ Android Auto Apple CarPlay มีกล้องมองหลังให้ แอร์เป็นแบบออโต้และปรับระดับได้แบบ Dual Zone นะครับ ซ้ายขวาแยกอิสระเลย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีระบบเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮมาให้ พร้อมระบบควบคุมทางลงลาดชัน โดยรวมแล้วนะครับ ห้องผู้โดยสารตอนหน้าหรูหราไม่แพ้รถยุโรปเลยนะครับ ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับหรูหราไม่แพ้กันนะครับ อันนี้เห็นแล้วอยากขึ้นไปนอนเลยนะครับ เป็นโทนสีน้ำตาลแบบนี้น่าจะนั่งสบายแน่นอนเลย Book Service คู่มือต่างๆ และกุญแจอยู่ครบครับ ต้องบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยกับปี สองพันยี่สิบสาม ห้องเครื่องนะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เป็นเครื่องดีเซลนะครับพ่วงกับเทอร์โบชาร์เจอร์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า รับประกันแรงชื่นใจแต่ประหยัดสบายตัวแน่นอนครับ เติมไฮไลท์ให้อีกหนึ่งจุดครับ ตัวนี้แผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับ ของแท้แน่นอน เรามาดูอีกคันหนึ่งครับที่มอบความคุ้มค่าให้กว่ากันได้อีกมากมายนะครับ กับตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate ตัวนี้ครับ ดีกรีรถนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลนะครับ มากับรุ่นท็อปสุดในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ Ultimate ตัวนี้นะครับให้ฟังก์ชันการใช้งานมาค่อนข้างครบครันเลยนะครับ ออกใหม่นะครับอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับ วันนี้จะทำให้คุณประหยัดไปได้มากกว่า สี่แสน บาทด้วยเช่นกัน อยากรู้detail เชิงลึกคันนี้มีอะไรดีบ้างกว่าตัว Elegance ไปชมกันเลยครับ ความคุ้มค่าที่เขาให้มาไม่ได้มีแค่ภายนอกครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟ bi-beam projector ไฟ daylight มีมาให้เหมือนกันนะครับ ตัดหมอกมีเหมือนกัน เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับที่เป็นเซ็นเซอร์กะระยะมีให้เหมือนกันถึง สี่ จุดนะครับ แต่ไฮไลท์นะฮะก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับล้ออลลอยขอบ ยี่สิบ นิ้วที่มาพร้อมกับยางใหม่นะครับ แล้วมาพร้อมกับกระจกมองข้างแบบนี้นะครับ ศักยภาพเหมือนกันเลยนะฮะ มี blind spot มาให้พับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือตัวนี้นะครับ เพิ่มระบบสตาร์ทรถมาให้แล้วนะครับ สามารถสั่งการสตาร์ทรถจากกุญแจก่อนได้เลย warm แอร์ก่อนขึ้นรถ โอ้โห happy คันนี้ขึ้นรถแบบไม่ต้องร้อนเลยครับ ตัวที่มือจับนะครับ รองรับระบบ smart key นะครับ ที่สามารถล็อกและปลดล็อกได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะฮะ คิ้วกันสาดมีให้พร้อม ราวหลังคามีให้พร้อมนะครับ บันไดมีให้แล้วเช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายดีกว่าว่าจะต่างจากตัว Elegance ไหมกับตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้ครับผม ด้านท้ายนะครับอาจจะไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะฮะเซ็นเซอร์จะหายไป สอง ตัวนะครับ ด้านหลังมีมาให้ถึง สี่ จุดนะครับ จากตัว Elegance เมื่อกี้มีให้ถึง หก จุดนะ แต่ว่าตัวนี้มีกล้องมองหลังนะครับที่ชัดมากกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าเช่นกันมีระบบ Kick Sensor นะครับให้ด้วยเหมือนกันนะครับ ด้านในพับเบาะเป็นแนวราบได้นะครับ แต่รับประกันว่าหรูกว่าแน่นอนกับตัวท็อป หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี ยี่สิบเอ็ด ครับผม ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยครับว่ามันจะไม่หรู คันนี้นะครับข้างในเป็นโทนเบาะสีชาโมอมส้มนะครับ เป็นเบาะ Coolmax และเป็นเบาะไฟฟ้าแบบคู่หน้านะครับ หรูสุดใจจริง ตัวนี้ออปชันที่พวงมาลัยให้ได้มากกว่าตัว Elegance ครับ มีปุ่ม Cruise Control แบบ Adaptive ด้วยนะครับ ชะลอความเร็วอัตโนมัติตามคันหน้า หรูหราไปอีกขั้น เพราะมีไฟตกแต่งภายในห้องโดยสารที่เรียกว่า Ambient Light ให้อยู่ทุกประตูเลยครับ จอมีเดียเสริมความสามารถพิเศษในเรื่องการรองรับระบบ จี พี เอส หรือแผนที่มาให้แล้วครับ ส่วนเกียร์ไม่ต่างกันครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮและระบบควบคุมทางลงลาดชัน เป็นคุณจะเลือกคันไหนครับ ระหว่าง MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ออกใหม่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน หรือตัวนี้ครับ หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ออกใหม่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน แต่วันนี้นะครับประหยัดไปได้เกือบ สี่แสนนะครับขายเพียงล้านหลักหมื่นเท่านั้น ส่วนคันนี้ก็เบาด้วยเช่นกันครับ เบาไปได้กว่าหลักแสน แต่คุณได้เลขไมล์แค่ หมื่นสองพัน กิโลรถปี ยี่สิบสาม เดิมๆทุกคันครับ เพราะรถ สอง คันนี้นะครับ เรามีการการันตีคุณภาพจากบริษัท Good Inspection และ One Two Car Inspection นะครับ มั่นใจได้เลยครับ รถไม่มีตัดต่อกรอไมล์ย้อมแมวแน่นอน ที่สำคัญครับ แม้ว่าจะเท่ต่างกัน ฟังก์ชันต่างกัน แต่สามารถใช้เงินออกรถได้เท่ากัน ดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับท่านผู้ชม และสามารถส่งฟรีให้ได้ทั่วไทย ใครสนใจ MU-X สวยๆ แบบนี้ที่คุ้มค่ากว่าออกใหม่ได้เป็นแสน เลือกได้เลยครับ ไม่ว่าพี่หรือน้องดีทั้งคู่ครับ แล้วเจอกันที่โชว์รูมกอริลลาคาร์ชอบคันไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาคาร์รักรถ รักคุณ สวัสดีครับ